สวัสดีครับ นี่คือ insight News ป๊อกอย่างเก่ง เม้าท์เมียต่อหน้าณเดชน์ มาร์กี้ลั่นจุดจบของคนปากดี ช่วงนี้เขาทำอะไรก็เป็นกระแสไปหมดสำหรับหนุ่มนักร้องฮิปฮอป ป๊อก ภัสสรกร สามีนางเอกสาว มาร์กี้ ราศี มีคอนเทนต์ให้ชมให้อมยิ้มอยู่บ่อยๆ ล่าสุดได้มีโอกาสอยู่กับหนุ่มณเดชน์ก็พลาดไม่ได้ที่จะทำคอนเทนต์สนุกๆ ป๊อกได้อัดวิดีโอใช้เป็นเพลงของตัวเอง โดยลิปซิงค์เพลงมาดิครับ โดยมีป๊อกและณเดชน์ที่เป็นนักแสดงสมทบอย่างจริงจัง หนุ่มป๊อกได้โพสต์คลิปนี้ลงอินสตาแกรมส่วนตัว มีแคปชั่นสั้นๆว่า ก็มาดิครับ ก็ต้องเกียร์มัวดิครับ พลาดไม่ได้ต้องเป็นคนนี้เลย มาร์กี้ก็ได้แชร์คลิปดังกล่าว และเขียนข้อความสั้นๆไว้ว่า จุดจบของคนปากดี ทำเอาเพื่อนๆแห่คอมเมนต์กันเต็ม ต่างแซวกันยกใหญ่เลย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ